อุ้ยตายไว้กรีดเช้านี่มันกินปลาร้อยตัวเถายักษ์เลยค่ะวันนี้ได้ปลาสลิดแดดเดียวแบบหมี่ค่อยอักอักเลยปลาช่อนแดดเดียวจะสีบางหลวงให้เหลความปลาช่อนแดดเดียวหรือเนื้อแห้งมาทุ่งก็สดหมดเถอะหนึ่งถุงได้สามต้นเยอะๆแบบนี้เลยหนึ่งถุงของปลาสลิดก็ได้หนึ่งสองสามสี่หกตัวแบบนี้ค่อยอักอักถูกตัวไม่รอช้าค่ะโบเธอมามาทอดกันเลยค่ะน้ำชุบโพรมเลวเลือดแต่ปลาตั้งไฟให้ร้อนตั้งน้ำมันให้ท่วมสักนิดโมเตอร์พอไฟร้อนแล้วก็เอาปลาลงไปเลยค่ะจะบอกปลาไม่ติดกระทะเลยถึงก็กรอบมาจริงๆเมนูนี้ใครจะเอาใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ใครมียาทอดเพราะว่าเมื่อวานลองเอาปลาสลิดใส่ในหม้ออบลมร้อนร้อยเหมือนกันค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยเลยความกรอบความซี่สวยที่ห้อย
วันนี้ขอนำเหนอเมนู ปลาสลิดแดดเดียวอ้ายโรน แบบไข่จุกๆแบบนี้ปลาช่อนแดดเดียวทอดค่ะ กรอบมาหมูตูสักกี่ย่างว่าแกทำให้หมูเรามีความสุข น้ำชุบค่ะน้ำชุบน้ำชุบกะปิปักใต้บ้านเราตื่นมากูมัวแต่คุณนุกยากนอนนึกว่าโตรู้ว่าที่เช้า หืม อันเท้ามา <laughs> กินไงวะทีนี้ หืม กินกับข้าว พระเจ้าช่วย อร่อยมาก หืม เนื้อคือแบบไม่เค็ม เนื้อคือดี หืม นั่งอะถ้าจะถอดแบบให้มันกรอบๆเลยกินได้ ต้องมีน้ำชุบเมนูเนี้ย สองลอง สลิดไข่ กินหลายรอบอ่ะ อืมไข่ไปรวมกัน สลิด ปลาทะเลเรากินบ่อยแล้ว อู้เด็ด เด็ดอ่อนๆอืม รวมอืม ซึ่งเธอนึกภาพเลยนะปลาเห็นมันมีก้าง นุ่มกรอบเค็มไม่ได้ เด็ดเดียวห้องอืม ฟินกันนั้นเลย นึกเอาเลย พูดเด็ดโอตัวนาฉันโปรดี ฉันต่อสองเชน ถอยนี่สองตัว เขาได้รู้ ไม่ใช่ฉันตัวได้รู้ได้ไหมถึงว่า ซื้อไปตัวได้รู้ย่ำกับข้าวให้รู้นะดิชก ยังไม่รู้ค่ะยังไม่แต่งงานนะคะ <laughs> พูดถึงเวนรักชีวิตเปลี่ยน น้ำชุบ อืม ข้าวน้ำชุบปลาทอด ผักนอก อันนี้ผักไหมโปร เอาล่ะปลาชิ้นนี้ น้ำมีใครกินอ่ะ อ๋อ เทคนิคของฉันคือตั้งน้ำมันให้ร้อน ใช้น้ำมันปาล์มทอดอืมน้ำมันร้อนแล้วลงทอดเลยไม่ติดกระทะแน่นอนให้น้ำมันร้อนขึ้นกันน้ำมันเยอะสักนิดนะอืม จะทอดแป๊บเดียวต้องสุกเลย กินร่อยเลย อืม ข้าวน้ำชุบ อืม เป็นแบบนี้เลยนี่ ข้าวร้อน อืม ลูกเขือ สามนี้ได้ได้กินกับหมูเธอ ต่อดอง อืม จะบอกว่า ใครเกิดกำลังเติมมาแล้วเครียดเติมมาแล้วเครียด ไม่ต้องเครียด ชีวิตมันสั้นมาก วันนี้นางๆกินข้าวอยู่ตัวจ้าได้กินไหมไม่ดู <laughs> อืมมีความสุขเถอะ โชคดีแค่ไหนแค่ได้ ตื่นมานั่งกินข้าวอยู่ ข้อคิดเช้านี้ จริงเมื่อเธออยากเครียดอยากคิดมากเวลาเจอปัญหา อย่าไปเครียดกับมันเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะว่า ปัญหามีทั้งปี <laughs> ไม่ได้มีครั้งเดียวค่ะมีทั้งปีค่ะปัญหา เพราะฉะนั้น เครียดได้แต่อย่านาน เครียดไม่ช่วยเลย แต่ว่ามันคืออาการ <laughs> อาการอย่างหนึ่งเรื่องจากเราเจอเรื่องเยอะๆหาของอร่อยกิน ตื่นให้ไวสักนิด เดิน เดินเล่นออกกำลังกาย กินของอร่อยๆอืม นั่นแหละ อย่าเครียดมากหมู่เธอชีวิตมันสั้นสั้นจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ไปใช้ตังค์ให้หมดเลยนะ <laughs> ฉันว่าคนเราที่มีความสุขไม่มีความสุขอยู่แค่ความคิด ว่าที่พาเราไปมีความสุขมา อืม บางคนไม่ต้องรวยก็มีความสุขได้นะ แต่ถ้ามัวคิดว่าต้องรวยก็ต้องมีความสุข ระหว่างทางอ่ะ ไม่กดดัน มีพี่เขาทักมาว่าอยากทำคลิป ทำเลย ใครส่งไส้ดำฉันได้ ฉันไม่ได้เก่งแต่โบได้พอรู้ อืม ใครสนใจ อืมมือนี่ ปลาสลิดแดดเดียวไข่เต็มพุง ปลาช่อนแดดเดียว ไม่เค็มเค็มนิดหนึ่ง กินด้วยเนื้อนุ่ม จิ้มตะกร้าด้านล่างนั้นเลย ขึ้นลูกเพชรกันเลย อร่อยมาก